มาอีกแล้ว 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 วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ Upset Duck Collection Crazy Circus Duck นะครับ เออ Collection Crazy Circus Duck นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด หก แบบนะครับ เป็น Collection ล่าสุดเลยนะครับ มี หก แบบ แล้วก็มี หนึ่ง ตัว Secret นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวไหนนะครับ Crazy Upset Duck ที่ออกแบบโดยเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ศิลปินชาวจีนนะครับ ตอนนี้มีวางขายอยู่ที่ B-Trend มีวางขายอยู่ในหลาย ๆ ที่นะครับ บ้านเรานะครับ หรือใครที่อยากจะไปช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็มีขายในหมดเลยใน Shopee Lazada หรือถ้าใครอยากได้เนี่ย คอลเลกชันล่าสุดอันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ละกันว่าไปซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวปักหมุดให้นะครับ ที่ description หรือ คอมเมนต์นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นะครับ เป็นค่ายไม่ใช่ Pop Mart นะนะครับ เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ ของจีนเหมือนกันนะครับโอ้ในกล่องมีอะไรบ้างหนึ่งมีถุงน้องนะครับ แล้วก็จะมี โอ้โอโอ้โอโอ้อันนี้มี prop เสริมเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มี การ์ดนะครับ การ์ดนี้ก็เหมือนเดิมเลย บอกว่าเราจะได้ตัวไหน ผมได้ตัวนี้ น้องเป็ดโจรสลัด น้องเป็ดโจรสลัดนะครับ Mime Clown Duck นะครับ ชื่อน้องนะครับ Mime Clown Duck นะครับ นี่ อ๋อ อันนี้ดำๆนี่คือหมวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ตัวของน้องเป็นยังไงบ้าง แกะมาแล้ว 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 อันแน่ ดูหน้าน้องซะก่อนยียวนกวนประสาทมาก แถมขอบตาคล้ำแดงเชียวนะครับ แล้วก็มีหมวก อ่า เดี๋ยวจะมาใส่หมวก หมวกของน้อง น้องเป็นโจรสลัดนะครับ หรือเป็นคลาว อุ้ย หมวกร่วง หมวกร่วงนะครับ เป็นตัวคลาวหรือเป็นตัวตลก ตัวตลกนะครับ เป็นตัวตลก หมวกมาอย่างนี้ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวต้องไปดูเนาะ ดูตามรูป สันนิษฐานนี่วิธีประกอบ นี่หมวก หมวกน้อง ต้องเปิดหน้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็อยู่ในกล่องนี้ใช่ไหมเอ่ย ขอดูรูป รูป อ่า น้องอยู่ในกล่องของขวัญ ขอใส่น้องก่อน อ่า โอเค ใส่น้องมาแล้วหน้ายียวนมากเลยเป็นไงบ้าง หน้ายียวน หน้ายียวนสุดๆนะครับ แล้วก็ใส่หมวก อืม <laughs> ใส่หมวกเบี้ยวต่างหาก นี่เสร็จสมบูรณ์แล้วน้องบีดักนะครับ คอลเลกชัน Crazy Circus Duck นะครับ ส่วนห่วงนี้ไว้ทำอะไร นี่ไง นี่ไว้ใส่เชือกห้อยนะครับ สำหรับห้อยกระเป๋าหรือห้อยใดๆก็แล้วแต่นะครับ เขาจะมีตัวปลดล็อกอย่างนี้เนาะ ก็สามารถมาคล้องแล้วก็ห้อยกระเป๋าได้ แต่ถ้าคล้องห้อยกระเป๋าปุ๊บก็จะไม่มีหมวกเนาะ อ๋อ สามารถคล้องแบบมีหมวกได้ ผมเห็นแล้ว ที่หมวกเขาจะมีรูอยู่นะครับ ก็สอดนะครับ สอด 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 นี่ สอดห่วงที่หมวกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแขวน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย หมวกก็จะเลือกได้นะครับว่าเป็นแบบครึ่ง ครึ่งครึ่งอย่างนี้ นี่สมบูรณ์แล้ว น้อง Upset Duck ยียวนกวนโอยมากเลย เห็นไหมหนึ่ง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  หน้าเหมือนน้องเกลมากๆ ชอบตัวนี้เพราะหน้าเหมือนน้องเกลนะครับ ยังไงติดตามไปซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้เพิ่งมาไทยเลยนะครับ คอลเลกชันใหม่ล่าสุด